คุณกำลังทำร้ายจิตวิญญาณของคุณหรือไม่ ไทมัส กลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ โดยแดเนียล สครันตัน พวกเราคือไทมัส เราคือกลุ่มของกลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้แล้ว เรามาที่นี่เพื่อบอกคุณเพิ่มเติมเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่สวยงามของคุณ คุณคิดว่าจิตวิญญาณของคุณเป็นสิ่งที่คุณมีอย่างไรก็ตามจิตวิญญาณของคุณคือสิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริงสิ่งเหล่านี้คือความจริงแก่นแท้ของคุณและเป็นแง่มุมของแหล่งที่มาของพระเจ้าทุกสิ่งที่เป็นอยู่ดังนั้นจิตวิญญาณของคุณจึงเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและเป็นนิรันดร์และนั่นคือสาเหตุที่เราบอกคุณว่ามันเป็นความจริงสำหรับตัวคุณเองด้วยคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นนิรันดร์ของความรักที่ไม่มีเงื่อนไขและคุณเป็นลักษณะของแหล่งที่มาบัดนี้การที่คุณกำลังแสร้งที่จะเป็นร่างกายของคุณไม่ได้ถือเอาความรู้การพูดการคิดและการกระทำตามนั้นเสมอไปเป้าหมายสำหรับมนุษย์ทุกคนที่มีอยู่คือการรู้จักตนเองตามความเป็นจริงในขณะที่สวมชุดเนื้อหนังนั่นคือวิธีที่คุณใช้ชีวิตสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองโลกนั่นคือวิธีที่คุณกลายเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณแม้จะมีความท้าทายที่คุณได้วางไว้สำหรับตัวคุณเองในความเป็นจริงทางกายภาพที่คุณเรียกว่าชีวิตของคุณอย่ากังวลว่าคุณกำลังทำร้ายจิตวิญญาณของคุณด้วยการทำสิ่งที่คุณทำคิดในสิ่งที่คุณคิดหรือพูดในสิ่งที่คุณพูดคุณไม่สามารถทำเช่นนั้นได้คุณจะรู้สึกได้ถึงช่องว่างที่กว้างขึ้นระหว่างตัวตนที่คุณแกล้งทำเป็นกับตัวตนที่แท้จริงของคุณและนั่นเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสิ่งที่แย่ที่สุดในสิ่งที่คุณทำเมื่อคุณไม่ได้เป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองก็คือคุณมีสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์เชิงลบเมื่ออารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำในขณะนั้นคือการยอมรับอารมณ์ตามที่เป็นอยู่มันคือสิ่งที่เป็นอยู่แต่ก็ไม่จำเป็นต้องแสดงต่อไปคุณสามารถเรียนรู้จากมันได้และคุณสามารถเติบโตจากมันได้คุณสามารถระบุได้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นและตระหนักว่ามีบางอย่างที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีนั้นต่อไปอารมณ์ด้านลบเหล่านั้นคือเพื่อนของคุณเพราะมันกำลังแสดงให้คุณเห็นว่าคุณไม่อยู่ในแนวเดียวกันไม่อยู่ตรงกลางทางสายกลางไม่ได้อยู่บนเส้นทางของคุณคุณกำลังเลือกที่จะไม่เป็นอย่างที่คุณเป็นจริงๆในช่วงเวลาเหล่านั้นแต่ช่วงเวลาเหล่านั้นอาจเกิดขึ้นเพียงชั่วครู่หากคุณยอมให้เป็นหากคุณทุบตีตัวเองโทษตัวเองไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำพูดหรือคิดคุณจะอยู่ในสภาวะทางอารมณ์ด้านลบอีกต่อไปคุณต้องทำใจให้สบายคุณต้องให้อภัยตัวเองเพื่อที่จะก้าวผ่านตัวตนจอมปลอมและจำกัดที่คุณสร้างขึ้นสำหรับประสบการณ์หนึ่งคุณไม่สามารถอยู่ในสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนต่ำนั้นได้ตลอดไปเช่นเดียวกับที่คุณไม่สามารถเป็นชุดเนื้อหนังปลอมตัวที่คุณแสร้งทำเป็นว่าจะเป็นมันตลอดไปได้คุณก็ไม่ต้องการเป็นคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงคุณจะพัฒนาคุณจะก้าวขึ้นเพราะมันเหมาะสมสำหรับคุณที่จะมีประสบการณ์ใหม่ๆและทิ้งนิสัยชอบตำหนิตัวเองเกลียดตัวเองโทษตัวเองแล้วมันจะง่ายกว่าสำหรับคุณที่จะเป็นความรักที่คุณนั่นเป็นอยู่แล้วเพราะความรักที่คุณเป็นมันไม่ได้ตัดสินอะไรไม่ตัดสินใครไม่โทษตัวเองไม่โทษใคร จิตวิญญาณและแหล่งที่มาของคุณไม่เคยตัดสินคุณไม่ใช่ครั้งเดียวแต่คุณมักจะตัดสินตัวเองและนี่เป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณจะปล่อยมันไปในตอนนี้ทำเช่นนั้นก็รู้สึกดีไม่ทำแล้วรู้สึกแย่เลือกว่าคุณอยากเป็นใครและรู้สึกอย่างไรและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปเพราะมันเป็นสิทธิโดยกำเนิดของคุณที่จะทำเช่นนั้นและเราจะสนับสนุนให้คุณทำเช่นนั้นต่อไปเพราะเราคือผู้นำทางและเป็นเพื่อนที่รักของคุณที่นี่ในมิติที่12นั่นคือทั้งหมดที่สำหรับตอนนี้พวกเราคือไทมัสเราเป็นกลุ่มของมาสเตอร์ที่ตรัสรู้และเราอยู่ในหมู่พวกคุณเสมอ